น้องมังกรนะคะ14 14ลูก ข้างหน้าเพิ่ม1ข้างหลังเพิ่ม4ครับโอเคโจทย์ตัวต่อไป72คูณส่วนของ2คือ3โอเคต่อไปลด21เซต0ตอบครับ
65ครับ
ตอบ65ถูกต้องครับข้อต่อไป22 32 33เซต0ตอบครับ
87ครับ
ตอบ87ถูกต้องครับ ข้อต่อไป96ลด85 74เซต0ตอบครับ
85ครับ
ตอบ85ถูกต้องครับเก่งมาก